เห็นอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าแม่ครั่งนะครับ มันเริ่มออกจากกระเปาะแล้วเนาะ
นี่ฮะ นี่เดี๋ยวหนีดฮะ
นี่ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วจะไปหนีดมัน
แล้วก็หนีด
เออมันดิ้นไปเลยเนี่ยของลูก
ที่มันออกแล้วนี่ในสีดินหนีดให้เขาพอที่มันเป็นเรื่อง
นะครับ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเห็นไหม
นี่
ตัวเล็กๆนี่แหละ เขาเรียกว่าแม่ครั่งนี่จะเห็นชัด
เนาะ หนีดติดมือแดงปลึงเดี๋ยวหนีดเขาพอหยอดบนๆเลย
ถือว่าเป็นมันเรียกแมลงพืช หรือแมลงมาเศรษฐกิจ อันนี้เริ่มออกแล้วนะครับอันนี้เราก็จะต้องเอาไปปล่อยไว้อีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อทำการขยายพันธุ์นะครับ นี่ก็มันก็จะกินต้นลำไยลิ้นจี่ต้นฉำฉานะครับ แล้วก็ต้นอะไรจำไม่ได้ครับอันนี้เริ่มออกแล้วนะ ทำไมพูดไทยสาบเมืองวะ
หลับยัก
นี่นะครับเห็นไหมดิ้นดิ้นดิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นกระเปาะของมันนี่ครับมันออกจากกระเปาะตรงนี้เลยนะครับ ปีนี้กิโลเท่าไหร่แม่
160
160
160นะครับปีนี้โลละ160นะครับนี่ เราก็จะเอาตัวนี้แหละอ่ะไปแขวนไว้ต้นนี้เนาะสมมุตินี่
เย็นแล้ว300
แขวนไว้ต้นนี้แล้วก็มันก็จะลามไปต้นนี้ต้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
มันตัวเนาะ
ครับ